สวัสดีค่ะ เจี๊ยบช่องสงสัยจังค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ สืบเนื่องจาก EP ที่เจี๊ยบได้ทำรีวิวชาไทยไปนะคะ คือตอนที่เจี๊ยบเข้าไปซื้อชาของช้างทองในอินเทอร์เน็ตนะคะ เจี๊ยบเห็นว่าชาของช้างทองเนี่ยเขามีอยู่หลายสูตรเลยค่ะ ทั้งสูตรที่เป็นชาไทย ชาชัก แล้วก็ชาซีลอนค่ะ เจี๊ยบก็เลยเกิดความสงสัยว่าแล้วชาทั้ง3ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความแตกต่างกันยังไงค่ะ วันนี้เจี๊ยบก็เลยอยากจะนำมาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เราไปชมกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ยี่ห้อแรกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นชาผงปรุงสำเร็จตราช้างทองสูตรชาไทยค่ะ ด้านหลังจะเป็นสตอรี่ย่อๆของเขา แล้วก็เป็นวิธีการชง ในส่วนนี้เจี๊ยบขออนุญาตอ่านข้ามไปเลยนะคะ เพราะเราจะไม่ได้ชงตามอัตราส่วนที่เขาแนะนำมาอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญโดยประมาณ ผงชา 99% เจือสีสังเคราะห์ น้ำหนักสุทธิ 400 กรัม ราคา 55 บาท ตัวที่ 2 เป็นชาผงปรุงสำเร็จตราตอง 5 สูตรชาชักค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมเจี๊ยบถึงนำชาตราตอง 5 มารีวิวคู่กับตราช้างทอง นั่นก็เพราะว่าตราตอง 5 และตราช้างทองเขาเป็นบริษัทในเครือเดียวกันนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญโดยประมาณ ผงชา 99% เจือสีสังเคราะห์ น้ำหนักสุทธิ 400 กรัม ราคา 60 บาท ตัวที่ 3 เป็นชาผงปรุงสำเร็จตราช้างทองสูตรชาซีลอนค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญโดยประมาณ ผงชา 99% เจือสีสังเคราะห์ น้ำหนักสุทธิ 400 กรัม ราคา 85 บาท ทีนี้เรามาตวงผงชาเอาไว้สำหรับทำเมนูของเรากันนะคะ วันนี้เจี๊ยบจะทำเมนูชาเย็น แก้วขนาด 16 ออนซ์ค่ะ เจี๊ยบจะชงทั้งหมด 4 แก้วนะคะ แก้วแรกเป็นชาผงปรุงสำเร็จตราช้างทองสูตรชาไทยค่ะ เจี๊ยบจะตวงผงชาไว้ที่ 15 กรัมนะคะ แก้วที่ 2 เป็นชาผงปรุงสำเร็จตราตอง 5 สูตรชาชักค่ะ เจี๊ยบตวงไว้ที่ 15 กรัมเหมือนกันค่ะ แก้วที่ 3 เป็นชาผงปรุงสำเร็จตราช้างทอง สูตรชาซีลอน ตัวนี้ก็ 15 กรัมเหมือนกันค่ะ และแก้วที่ 4 เป็นชาผสมระหว่างชาไทย ชาชัก และชาซีลอนค่ะ เจี๊ยบใช้อย่างละ 5 กรัม หรืออัตราส่วน 1:1:1 ค่ะ สำหรับอัตราส่วน 1:1:1 นี้ เจี๊ยบได้มาจากในเว็บไซต์ของช้างทองนะคะ เขาบอกว่าในอัตราผสมนี้เราจะได้เมนูชาเย็นสูตรพิเศษค่ะ เมื่อเราตวงผงชาได้ครบทั้ง 4 แก้วแล้ว เจี๊ยบจะเทน้ำร้อนลงไปปริมาณแก้วละ 150 ml โดยจะเทราดลงไปให้ทั่วๆผงชาเลยนะคะ จากนั้นเจี๊ยบจะใช้ก้านตีฟองมาช่วยคนผงชากับน้ำร้อนค่ะ วิธีการนี้เป็นวิธีการสกัดน้ำชาโดยที่เราไม่ต้องชักชาไปมาผ่านถุงกรองนะคะ เมื่อเราใช้ก้านตีฟองคนชาครบทุกแก้วแล้ว เจี๊ยบจะแช่ชาพักไว้ประมาณ 3 นาทีค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก้านตีฟอง เพื่อนๆจะใช้วิธีชักชาไปมาผ่านถุงกรอง 4-5 รอบ แล้วค่อยแช่ชาพักไว้ก็ได้นะคะ เราก็จะได้น้ำชาที่เข้มข้นเหมือนกันค่ะ เมื่อชาของเราครบเวลาแล้ว เราก็มากรองน้ำชาของเรากันนะคะ คนเขาสักนิดก่อนเทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมกวาดชาที่อยู่ก้นแก้วออกมาให้หมดด้วยนะคะ เพราะในใบชาเขาจะมีความอุ้มน้ำอยู่ค่ะ พอเรากวาดใบชาออกมาจนเกลี้ยงแล้ว เราก็ลงมือบีบสกัดน้ำชาออกมาได้เลยค่ะ เจี๊ยบจะสกัดน้ำชาออกมาให้ได้ 4 ออนทุกแก้วเลยนะคะ เมื่อเราสกัดน้ำชาออกมาได้ครบทุกแก้วแล้ว เจี๊ยบก็จะเติมนมผสมลงไปปริมาณแก้วละ 70 ml ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ทำนมผสมไว้ อัตราส่วนนมผสมของเราคือ นมข้น 35 ml บวกกับนมข้นจืด 35 ml ค่ะ หรือเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูวิธีการเตรียมนมผสมได้ใน EP เก่าๆ เช่น EP ที่ 1 และ EP ที่ 2 ของเจี๊ยบได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบหวานกว่านี้ มันกว่านี้ เพื่อนๆก็สามารถเติมน้ำตาลหรือครีมเทียมลงไปเพิ่มได้ตามใจชอบเลยค่ะ และเมื่อเราเติมนมผสมลงไปครบทุกแก้วแล้ว เจี๊ยบก็จะใช้ก้านตีฟองมาช่วยคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เอามาเทใส่แก้วน้ำแข็งกันนะคะ แก้วแรกเป็นสูตรชาไทยค่ะ แก้วที่2เป็นสูตรชาชัก แก้วที่3เป็นสูตรชาซีลอน และแก้วสุดท้ายเป็นชาทั้ง3สูตรผสมกันค่ะ สีสันแต่ละแก้วดูเข้มข้นน่าทานมากๆเลยค่ะ เรามาชิมกันเลยนะคะ เจี๊ยบขออนุญาตเริ่มที่สูตรชาไทยก่อนนะคะ แก้วนี้เนี่ยสีเขาจะออกโทนส้มสว่างกว่าเพื่อนเลยค่ะ สูตรชาไทยแก้วนี้พอดูดเข้าไปแล้วเราจะรู้สึกได้ถึงความหอมของกลิ่นชา ที่ผสมกลิ่นวานิลาหอมฟุ้งขึ้นจมูกมาเลยค่ะ ตัวชาเขาก็มีความเข้มสู้นมได้ดีเลยนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้เข้มมากจนเรารู้สึกฝาดอะค่ะ คือชาของเขาจะเป็นสไตล์แบบหอมๆนุ่มๆดื่มง่ายๆค่ะ และหลังจากที่ดื่มเข้าไปแล้วสักพักนึงเนี่ย เจี๊ยบก็ยังรู้สึกได้ถึงความหอมๆอวนอยู่ในลำคออยู่เลยค่ะ มาต่อกันที่แก้วที่2กันเลยนะคะ แก้วนี้เป็นสูตรชาชักค่ะ แก้วนี้สีเขาจะมีความเข้มกว่าแก้วแรกนะคะ สีเขาจะออกส้มๆอมน้ำตาลนิดๆค่ะ แก้วนี้พอดื่มเข้าไปแล้วเราจะรู้สึกได้ถึงความหอมของกลิ่นชาขึ้นมาก่อนค่ะ ตัวชามีความเข้มดีค่ะ เข้มกว่าแก้วแรกนะคะ แต่ไม่ฝาด ความรู้สึกหลังจากที่ดื่มเข้าไปแล้วเขาจะทิ้งความหนักๆเอาไว้ที่โคนลิ้นค่ะ เรามาชิมแก้วที่3กันนะคะ แก้วนี้เป็นสูตรชาซีลอนค่ะ แก้วนี้สีเขาจะออกส้มไปทางน้ำตาลนะคะ แก้วนี้พอดื่มเข้าไปแล้วเราจะรู้สึกได้ถึงกลิ่นหอมๆของชาซีลอนขึ้นจมูกมาเลยค่ะ ตัวชาเข้มหอมและมีความติดฝาดนิดหน่อย ตัวนี้หลังจากที่ดื่มเข้าไปแล้วสักพักเจี๊ยบก็ยังรู้สึกได้ถึงกลิ่นของชาซีลอนอวนอยู่ในลำคออยู่ค่ะ มาต่อกันที่แก้วสุดท้ายเลยนะคะ แก้วนี้เป็นแก้วที่เราผสมชาทั้ง3สูตรเข้าด้วยกันค่ะ แก้วนี้สีสันของเขาจะดูเข้มข้นกว่าเพื่อนเลยนะคะ สีเขาจะออกส้มน้ำตาลเข้มกว่าเพื่อนเลยค่ะ แก้วนี้เนี่ยชาเข้มมาก แต่เขาก็ไม่ได้ฝาดนะคะ คือแบบอีกนิดนึงจะฝาดและแต่ยังไม่ฝาดอะค่ะ รสชาติเข้มข้นมากๆ เหมือนชาแต่ละสูตรของเขาเนี่ยไปช่วยส่งเสริมรสชาติกันได้ดีเลยค่ะ ส่วนเรื่องกลิ่น ชาไทยกับชาชักเขาจะนำชาซีลอนอยู่ค่ะ ส่วนตัวเจี๊ยบเจี๊ยบจะชอบแบบชงแยกกันมากกว่านะคะ เพราะเจี๊ยบชอบแบบ เวลาดื่มชาไทยก็ต้องได้กลิ่นชาไทย หรือเวลาดื่มชาซีลอนก็ต้องได้กลิ่นชาซีลอน คือแบบดื่มชาอะไรก็ต้องได้กลิ่นชาตัวนั้นแบบเต็มๆอะค่ะ แก้วนี้เหมือนเขาพยายามแย่งซีนกันอยู่อะค่ะ เจี๊ยบเลยคิดว่าเรื่องกลิ่นเขายังไม่สุดค่ะสำหรับแก้วนี้นะ เพื่อนๆก็ลองไปหามาชิมกันดูนะคะ เจี๊ยบรีวิวตามความรู้สึกนะคะ เขาไม่ได้สปอนนะ เป็นยังไงบ้างคะ เจี๊ยบหวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไปทดลองทำดูแล้ว มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเข้ามาแชร์กับเจี๊ยบได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ และสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเจี๊ยบเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเจี๊ยบด้วยค่ะสำหรับ EP นี้เจี๊ยบไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ